เอิงบ่ได้กินข้าวบ่พอดี
อะ
จัดไปเจ้า
เอา
โอ้ต้องกินปลากินดีดอกมื้ออื่นก็
อืมมีแต่พ่อแต่แม่
สิได้กินอยู่มื้ออื่น
เฝ้ากินเพราะว่าลงไปลำหน้าผม
ซื้ออื่นเพิ่นซื้อไว้หลายตัว
ว่า
อ่าบ่แม่นสิสี่ห้าโลพุ่นเนาะ
ว่าเจ้า
เออมาจะเปียกมึงเปียกหน่อยๆมึง
เดี๋ยวสิไปงานพ่อใหญ่เลาะซะก่อนพ่อใหญ่เลาะบวชลูกชาย
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ยพอพอว่าซะ
ทะเลาะลูกคนนี้พ่อใหญ่หนุตู้หมอให้หนุหมอ
อืมพ่อใหญ่นุเดี๋ยวโทรศัพท์มาเว้ยก้อยปลาลงคลิปเลย
อืม
นี่
ใช่แบบมิวสิกเลยบ่
มิวสิกเบิ่งก้อยปลาเป็นไง
โอ้ยแหกพ่อแกกู
ผักตูมาเลวะ
เออ
กินกับลาบ
เรื่องแล้ว มากอกจีนบ่
ลาบกับก้อย
แบบ
เอาให้บัก
บุด
บุดเบิดพอดี
เพิ่นว่า
อันเรือมันน่ะเบิดเอาบ่พอ
หืม
กินเบิดหรือบ่เรือมันน่ะ
ตุ่มจะแซ่บ
เบิดแน่กูซื้อมาใหม่ตัวอยู่หั่น
เรืออยู่บ่
ยังอยู่
มาไปเอามาวุดไปเอามาวุด
อืมนะ
โอ้ยจักอยู่ไสเด้
นี่ต้องหมูพริก
เราซื้อเราซื้อมาเมื่อวานนี่ขวดหน่อยนึง
มันบ่แม่น
เอาเลยพอเอาเลย
โอ้ยยังมีอีกบ่เดียวนี่
นี่เอามาเอามา
อู้ย
เดี๋ยวตัวเขามี
บ่แม่นอิหยังคือสิคือสิอยู่ในสต็อก
นั่นนะ
นี่สตอกเดียวบุดว่า
เว้ยเขาหันนะ
มันบ่แม่นอะเด้คือสิเอาไว้ในสต็อกแนวนี้
อึ่งไม่ใครพี่น้องอึ่งไม่ใคร
มันเข้าค่ายอยู่ในโครงการ
อืม
กินเหล้า
อืม
อู้ยบ่ได้นี่
น่า
เรื่องอะไร
มีดาวเลย
เงาเงาบุญเงา
อืม
ผมนี่กับเขาวเฮาแบบสายอู้ขี่ปลาปล่อยปลาต้มเอื้อง
เขาเย็นเด้อนี่เด้อเขาเย็นกูกูอุ่น
อืม
บ่ต้องหา
เอาเบื้องบางทีชัดเจนได้เที่ยวนี้
อืม
ไหนเลยเขาพอดีลงมาใหม่พ่อใหญ่
เนี่ย
ข่อยกินข่อยว่า โอ้ยยานโรงงานจริงอยู่ ก็สิว่าเนี่ยมันบ่คือแต่กี้เนาะ
อืม
แต่กี้มันสิหวาน หวานเมา
อืม
นี่กีก็แห้งพวกเราแต่กี้ อันนี้มันเขาคายคิ้วขมแม่นบ่
อืม
บางทีมันได้มันได้เอามาใหม่อีกบางทีนี่ยาพ่อใหญ่นี่ อันนี้ อันหมองนี้มันเป็นสีฟ้าๆ
อืม
ที่มันเห็นมาใหม่
ลาบมัน
อ้าวทุ่งหน่อยไปใช่ปะเหมือนวะไอ้เสียงไปพริกทุ่งอ่ะนะ
อืม ตู้พุ่นละ
พริกมีบ่
บ่แม่น
มันใครว่าน่ะเสียงมันดินทรายบ่
นั่นละนั่นละ
มีสายไปเรื่องหรอกหลอกกันสับๆเด้
ใครอยู่
ไปไป
เที่ยวอีติบ่ได้คิดเรื่องหยังไงเดี๋ยวนี้
โอ้ยจวดจวดจวดพี่น้องจวด
ต้มเอื้องกระแสแล้วต้มเอื้องคนแดกปีแดก
เป็นไงคือเก่าอยู่วะคือขม
อันนี้ก็ก้อยปลานิล
ต้มกับต้มส่วนกันนะเว้นครับพอดี
ต้มปลานิล ต้มเอื้อง
ต้มกับต้มส่วนกัน
ผมขึ้นผมนะ
ต้มปลาจนดินบ่ได้เว้ยนี่ร้านเขาจงต้ม
มื้อแรงนี้เมื่อได้กินเคยได้มื้อแรงนี่ไปเขาเรียก
นี่ไง
โอ้ยเลือดบ่แมันโลกกลัวหมดแล้ว
เรื่อง
เหลืออยู่เหือนพุ่น
อืมบักต่ำมันยังบ่ได้ต้มเด้ยังบ่ได้กินไปหาใหม่ขอเอามาต้ม
อืม
ขอมาต้มให้พอกินได้ปะ
ตุ่มยังล่ะ
อึ้งเลย
โอ้
กระมังหนึ่งขึ้น
โอ้ผม
อ๋อ
ไปแล้วมันตัวนั่นว่า
แต่แล้ว
อิหยังสิเกิดขึ้นแต่ว่า
ใหญ่กินหลาย
อือ
ต้มปลาอืมต้มย่างเลยครับเออรวมแล้วกันย่างเขาอืมทอดพริกพริกแห้งนะทอดพริกแห้งใส่ตอนข้าวปรุงกลัวเนี่ยคือกลัวเครื่องเนี่ยผสมตามเลยกลัว
โอ้ย
นี่ป่ะข้าพอพอ
หึ
ข้าอยู่บ่
บ่บ่บ่
บ่แล้ว
ยังบ่ได้
มาเขาบอกเนี่ยเขาจะได้ท่านอีพอถือเด็กเขาไม่อยู่พอเขาเขาว่ามาเบิดขอพวกเขานะ
ไม่บัวาจะเจ้าแล้วคอยดูกันไปหนีมันจางแล้วแต่ด้วยช่องเขาแล้วหลอดเลยเจ้าจังอยู่ได้
โอ้ยอย่าหมาอย่ามั่วจะเอาเถอะโอ้ยเดี๋ยวมันเข้าติดหลายเท่าไหร่เอา
โอ้ยกระโดดแน่เนาะ หนีมาหลอด.